ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย มีเยื่อเย็นคอยรักเอ้ยมาลอยรักเอ้ยมาลอยแรงไฟ เมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่ชื่นชม
นางสัมมนานะครับนามวัดนะครับผู้อำนวย
พี่น้องไออุ่นฟูฟ้าราบเงาฟ้าฟัง
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นชีวิตวิถีการทำงานแบบเก่า ให้คนรุ่นหลัง
สารวัตรแพทย์ผู้ช่วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกๆท่านเลยนะครับเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเกษตรกรของตำบลบ้านใหญ่ เทคโนโลยีแล้วก็มีอุปกรณ์การเก็บเกี่ยวที่ทันสมัยของพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนนะครับ ที่การเกี่ยวข้าวการที่ส่งเสริมการมี ปฏิสัมพันธ์กับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ในกิจกรรม ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ขยับขึ้นมาหน่อยขึ้นมาอีกนิดนึงเออเดี๋ยวเจ้าของโครงการจะได้เห็นหน้าครับชี้ตัวถูกนะ ครับท่านพนักงาน นะ เอาฉีกยิ้มเล็กน้อยสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้ม บุญปลูกอบอวนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีจุฬาขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งนะขอบคุณนะครับทางด้านศูนย์พัฒนาที่ดินจังหวัดนครนายกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านแรงงานนะครับแล้วก็ในส่วน เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านนะครับได้เยี่ยมชมนิทรรศการบูธต่างๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ครับอ่ะทางด้านคน สาวสาวงามหนุ่มหล่อที่เกี่ยวข้าวอยู่ถ้าเกิดจะร้อน